สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เที่ยวกันนะ ค่ะ และต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปค่ะ ขอบคุณฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาชมร้านอาหารไร่คืนดินค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ เหมาะกับการจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์เลยละค่ะ และยิ่งอากาศหนาวเย็นแบบนี้นะคะ บรรยากาศดีๆแบบนี้เลยค่ะ ลองแวะมาเลยนะคะ ที่ถนนศรีจันทร์ขอนแก่นค่ะ อยู่ใจกลางเมืองจังหวัดขอนแก่นเลยนะคะ ไปมาสะดวกค่ะ และบรรยากาศสุดฟินเลยนะคะ ทางร้านจัดตกแต่งร้านได้สวยงามมากนะคะ ครั้งที่แล้วที่เรามานะคะ จะไม่มีบรรยากาศแบบนี้นะคะ จะเป็นบรรยากาศท้องทุ่งนาจริงๆเลยนะคะ ตอนนี้ได้รีโนเวทใหม่แล้วนะคะ มีสถานที่จัดเลี้ยง มีที่นั่งชั้นบนดาดฟ้า ไว้นั่งชมแสงจันทร์ยามค่ำคืนเลยนะคะ มากับเป็นเพื่อนเป็นกลุ่มนะคะ มากับเพื่อนๆนะคะ มาจัดสังสรรค์กันค่ะ สถานที่ดีมากค่ะ หรือจะมาช่วงเที่ยงนะคะ ก็จะมีอาหารบริการเปิดตลอดนะคะ ก็สามารถสั่งอาหารนั่งทานอยู่ริมน้ำได้เลยค่ะ ริมน้ำก็จะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาของสวนอาหารเลยเลยค่ะ ของไร่คืนดินนี้นะคะ อันนี้คืออีกหนึ่งฝั่งนะคะ ฝั่งขวามือถ้าเราเดินเข้ามานะคะ ก็จะมีเป็นซุ้มค่ะ ซุ้มส่วนตัวเลยค่ะ เป็นกลุ่มคณะหรือจะมานั่งอ่านหนังสือนะคะ มานั่งชมวิวมาทานอาหารสบายๆกับบรรยากาศสบายจริงๆเลยค่ะ บรรยากาศบริสุทธิ์มากเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาชมหรือจะมีเรือถีบกลางน้ำก็มีนะคะ ถีบเรือไปแล้วก็เล่นน้ำไปก็ได้ค่ะ และยังมีสถานที่ถ่ายรูปได้สวยๆเลยนะคะ อีกหลากหลายมุมเลยนะคะ เพื่อนๆเข้ามาได้เลยค่ะ นะคะแวะเวียนกันมานะคะ อยู่ไม่ไกลค่ะ อยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ บรรยากาศดีสุดๆเลย จะมาเป็นครอบครัวก็เหมาะเลยนะคะ เพราะว่าจะมีซุ้มต่างๆนะคะ หรือถ้าช่วงกลางวันและช่วงร้อนแล้วก็จะมีห้องแอร์ค่ะ ให้นั่งประชุมกันได้ด้วยเลยนะคะ ชั้นบนดาดฟ้าถ้าเกิดมาช่วงค่ำนะคะ ก็บรรยากาศก็ดีเลยละค่ะ
ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ ก็จะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งนี้ก็จะมี โต๊ะนั่งแบบนั่งพื้นกับนั่งเก้าอี้ได้เลยนะคะ เป็นจัดเลี้ยงหมู่ได้เลยค่ะ บรรยากาศดีมาก อยากให้ทุกคนมา ถ้ามาขอนแก่นแวะมาได้เลยนะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากค่ะ ธรรมชาติสวยงามมากค่ะ แล้วก็ตกแต่งไว้สำหรับที่ถ่ายรูปก็มีนะคะ นี่ค่ะนี่มุมถ่ายรูปแล้วก็สามารถถ่ายรูปได้ จะเป็นสวนนะคะ เป็นสวนแล้วก็ติดกับทุ่งนาเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีน้ำพุ ก็จะมีแขกมานั่ง ชม